อิเล็กตรอนมวล 9 คูณ 10 กำลังลบ31กิโลกรัมประจุ 1.6 คูณ 10 กำลังลบ19 คูลอมบ์ถูกเร่ง ผ่านความต่างศักย์นะครับ100 โวลต์ ความเร็วของอิเล็กตรอนจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ความต่างศักย์100 โวลต์ก็ต่อลักษณะนี้นะครับทำให้อิเล็กตรอนนี่จากหยุดนิ่งนะครับ ทำให้มันเคลื่อนที่นะครับก็มี ความเร็วปลายนะครับ เป็น v อย่างที่เราเห็นนะครับ คอนเซปต์ของข้อนี้นะครับก็คือ งานนะครับ จะมีค่านะครับ เท่ากับพลังงานตัวนี้เป็นพลังงานจลน์นะครับ ก็คือไปครับงานที่ว่านี่นะ งานของไฟฟ้าก็เปลี่ยนมาเป็น พลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ พลังงานจลน์เราก็จะได้ว่านะครับพลังงานจลน์ที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือเศษ2 mv กำลัง2ลบด้วยเศษ2 mu กำลัง2ซึ่งความเร็วต้นตัวนี้เป็น0นะครับด้านขวา สุดตรงนี้ก็เป็น0แล้วนะครับส่วน งานของไฟฟ้าได้มาจากอะไรครับงานคือ Q คูณกับ V นะครับ ประจุคูณด้วยความต่างศักย์นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าเราก็จะย้ายข้างสมการก็จะได้คำตอบนะครับ ย้ำนะครับว่า v นี่ด้านซ้ายนี่นะเป็น v นะครับนิยมเขียนเป็น v ใหญ่นะครับก็คือความต่างศักย์นะครับแต่ด้านขวาเนี่ยเป็น v นะครับ ส่วนใหญ่จะใช้ v เล็กนะครับซึ่งก็คือความเร็วนะครับอย่าไปสับสนกันนะครับโอเคนะ คราวนี้ก็ย้ายข้างสมการนะครับเป็น q v นะ คูณ2หารด้วย m นะครับ แล้วก็ v เล็กตรงนี้นะครับ เขียนเครื่องหมายเวกเตอร์ไปก็ได้นะครับจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับตัวนี้เขียนเครื่องหมายเวกเตอร์เข้าไป ก็คือความเร็วนั่นเองนะครับ ก็ยกกำลังสองนะครับก็เปลี่ยนเป็นค่าร่านะครับ เพราะฉะนั้น ความเร็วนะครับ จึงมีค่าเท่ากับนะครับ square root ของ2ประจุนะครับก็คือ1โทษทีนะครับ2นะครับ คูณกับ 1.6 คูณ 10 กำลัง ลบ19นะครับ ความต่างศักย์100ใช่ไหมครับโอเคนะ หารด้วยมวลเท่าไหร่ครับตัวเลขจะเยอะนิดหนึ่งนะครับ9คูณ10ยกกำลังลบ31นะครับ กิโลกรัมนะครับแบบนี้ ซึ่งมันก็จะทำให้ เราต้อง คิดเลขกันอีกนะฮะ ค่อนข้างยาวนะครับครูก็ขอรัดเอาเลยนะครับ ตอบให้ดูเลยนะครับ จะเท่ากับ 5.96 คูณ 10 ยกกำลัง 6 เมตรต่อวินาทีตอบแล้วนะครับ ก็สังเกตดูไหมครับว่าอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ค่อนข้างจะเร็วนะครับ